ขอเจริญพรคณะผู้บริหาร คณะเจ้าหน้าที่และท่านผู้ฟังการถ่ายทอดสดการประชุม เนื่องในโอกาสที่จังหวัดบึงกาฬมีการจัดตั้งครบ สิบห้า ปี ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ แล้วก็ถือโอกาสนี้แสดงความยินดีด้วย อาตมาชื่อพระบันเขมจิตโต หรือรองบันยีรัม อดีตรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคายที่ดูแลงานด้านสาธารณสุขของจังหวัดบึงกาฬในสมัยที่ยังอยู่กับจังหวัดหนองคายอยู่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นระยะเวลา ยี่สิบหก ปีนะ ก็มีความผูกพันกับชาวจังหวัดบึงกาฬเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่า บึงกาฬเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัด ซึ่งมีโครงการอะไรต่างๆเนี่ยอาตมาก็จะ เซต priority พื้นที่ของบึงกาฬเป็น priority แรกๆนะ แล้วก็อาตมาก็มักจะเดินทางมาด้วยตนเอง เช่น ก็มีการรณรงค์การสร้างส้วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ การอบรมแม่บ้านสุขาภิบาลอาหาร การรณรงค์การลดอันตรายจากสารกำจัดศัตรูพืชในเกษตรกร แล้วก็โครงการอื่นๆ อาตมาก็มักจะมานอนที่บ้านพักของสถานีอนามัยในหลายๆแห่งในหลายๆพื้นที่ จนสามารถที่จะจำชื่อเจ้าหน้าที่และก็จำชื่อหมู่บ้านได้ทั้งหมดนะ ทีนี้จะเล่าเฉพาะส่วนที่อาตมาเกี่ยวข้องกันแล้วกันนะ เมื่อมีข่าวว่าจังหวัดบึงกาฬจะมีการแยกออกมาจากจังหวัดหนองคายนะ ก็จะมีการลงพื้นที่ที่จะดูความเหมาะสมต่างๆ รวมทั้งสถานที่ที่จะก่อตั้งอาคารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬนะ อาตมาก็ได้สอบถามคณะเจ้าหน้าที่นะ คณะผู้บริหารว่าควรจะตั้งอยู่ที่ตรงไหนนะ คณะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าทางราชการก็จะให้พื้นที่ที่จะก่อสร้างอยู่ที่ตำบลโนนสมบูรณ์นะ อำเภอบึงกาฬในขณะนั้น ซึ่งอาตมาก็ลงพื้นที่สอบถามความคิดเห็นอะไรถึงความเหมาะสมอะไรต่างๆ แล้วก็รายงานให้อาจารย์นิทัศน์รายวา ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขที่ดูแลเขตจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬในขณะนั้นนะ ซึ่งก็เป็นที่มาของการ ตั้งสถานที่ หรือตั้งอาคารของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬในขณะนี้นะ เมื่อมี พระราชบัญญัติในการจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬซึ่งมีผล วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะ ในวันที่แยกจังหวัดบึงกาฬออกจากจังหวัดหนองคายนั้น อาตมาก็มีการประชุมความร่วมมือชายแดนไทยลาวที่เมืองจอมเพชร แขวงหลวงพระบาง ในวันนั้นมีนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานฝ่ายไทย แล้วก็ดอกเตอร์บุญเพ็งพิลาวงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขของสปป.ลาว อาตมาเองก็เป็นผู้แทนของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย ในวันนั้นก็มี พี่ปรีดาศักดิ์หนูแก้วว่าที่รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬก็จะเป็นผู้แทนของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬที่เข้าร่วมประชุมในวันนั้นด้วย ในวันนั้น ก็มีการเดินทางไปล่วงหน้าแล้วก็มีการจัดงานเลี้ยงรับรองนะในบริเวณลานหน้าโรงแรมที่จัดการประชุม แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทุกคนก็มีความตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งนะตรงกับวันที่แยกจังหวัดบึงกาฬออกจากจังหวัดหนองคายนะอันนี้อาตมาขอย้ำก็ได้มีงูใหญ่เลื้อยผ่านในบริเวณมีการจัดงานเลี้ยงรับรองในคืนนั้นนะ ผู้ร่วมงานก็ตกใจอาตมาก็บอกกับเจ้าหน้าที่โรงแรมว่าปล่อยให้เขาเลื้อยไปเถอะ จากนั้นงูก็เลื้อยหายไปที่ฝั่งแม่น้ำโขง งานเลี้ยงก็ดำเนินไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็เกิดแผ่นดินไหว ซึ่งก็น่าจะเกิดพร้อมๆกับภาคเหนือของประเทศไทยในวันนั้น ก็ทุกคนก็รู้สึกได้ถึงแผ่นดินไหวนะ ไหวสักพักหนึ่งคนก็ ดำเนินงานงานเลี้ยงต่อไปนะ ไปเรื่อยๆนะมีการฟ้อนนะชมการแสดงของ ทางสปป.ลาวไปเรื่อยๆในที่สุดก็งานเลี้ยงก็สิ้นสุดลง อาตมาก็เข้าที่พักซึ่งพักกับพี่ยาวปรีดาศักดิ์หนูแก้วนะพี่ยาวก็สามารถที่จะยืนยันเรื่องนี้ได้ เมื่อนอนไปสักพักหนึ่งนะหลังจากอาบน้ำอาบท่าอะไรเข้าที่นอนเสร็จแล้ว ปรากฏว่าเตียงนอนก็สั่นและโครงเครงไปมานะ คงจะเป็น after shock ที่เกิดขึ้น หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวนั่นเองนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่แยกจังหวัดบึงกาฬออกจากจังหวัดหนองคายอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะเล่าเป็นเรื่องที่สอง จากนั้นนะ อาจารย์เด่นชัยสอนกิจท่านเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคายในขณะนั้นก็ได้มอบหมายให้อาตมามาประชุมกรมการจังหวัดของจังหวัดบึงกาฬเป็นครั้งแรกนะตอนนั้นก็ยังไม่มีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬอาตมาก็ยังดูแลพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬอยู่นะการประชุมกรมการจังหวัดและก็ประชุมหัวหน้าส่วนราชการในครั้งแรกของจังหวัดบึงกาฬ ก็มีการประชุมอยู่ที่โรงพยาบาลบึงกาฬนะเนื่องจากว่ายังไม่มีศูนย์ราชการแล้วก็ไม่มีหอประชุมไม่มีห้องประชุมใหญ่ๆเกิดขึ้นเลยในขณะนั้นนะผู้ว่าราชการจังหวัดท่านแรกของบึงกาฬก็คือนายสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญานะผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในการประชุม ในวันนั้นอาตมาก็ เป็นคนแรกนะในนามจังหวัดบึงกาฬ ในนามของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬที่มาร่วมการประชุมกรมการจังหวัดแล้วก็ประชุมหัวหน้าส่วนจังหวัดของจังหวัดบึงกาฬ อันนี้เป็นเรื่องเล่าเรื่องถัดมานะ แล้วก็อีกเรื่องอยากจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแบ่งรถยนต์มอบให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ เมื่อมีการแบ่งจังหวัดแล้วอาตมา ก็ได้เสนอให้กับ นายแพทย์เด่นชัยสอนกิจซึ่งเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคายในขณะนั้นว่าควรที่จะแบ่งรถยนต์ซึ่งก็มีจำนวนน้อยมีจำกัดอยู่แล้วในขณะนั้นที่จังหวัดหนองคายนะให้แบ่งให้จังหวัดบึงกาฬไปใช้สามคันนะก็คือรถ โตโยต้าเวนจูรี่หนึ่งคัน รถ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์หนึ่งคันแล้วก็กระบะโตโยต้าไฮลักซ์อีกหนึ่งคันรวมเป็นสามคัน ซึ่งก็ สามคันนี้ก็ไม่ทราบว่ายังอยู่หรือเปล่านะถ้ายังอยู่ก็คงจะเป็นรถที่ค่อนข้างเก่าแล้วแล้วก็ผ่านมาตั้งกว่าสิบห้าปีแล้ว บทสรุปของเรื่องนี้นะการแยกจังหวัด โดยมีผล ทันทีที่บึงกาฬแยกออกจากจังหวัดหนองคายแล้วก็มีผลทันทีก็จะมี ข้อดีข้อเสียที่ทุกคนก็คงจะทราบนะว่า เรื่องของการขาดการเตรียมการ การขาดบุคลากรที่จะมาทำงาน นะการรับสมัครเจ้าหน้าที่ของ จากหนองคายหรือจากต่างจังหวัดที่จะมาทำงานอยู่ที่บึงกาฬค่อนข้างที่จะยากลำบากแล้วก็ไม่ค่อยมีใครที่จะอยากย้ายมานะเพราะฉะนั้นก็จะมีไม่กี่คนที่อยากจะย้ายมาจึงให้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอต่างๆในพื้นที่ของบึงกาฬนี่แหละมาทำงานและก็เรียนรู้งานแบบเร่งด่วนแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรที่จะทำให้งานเข้าที่เข้าทาง ก็ในที่สุด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬก็สามารถที่จะยืนได้ด้วยตนเองมีผลมางานมากมายเป็นที่ประจักษ์
สิ่งที่อยากจะขอฝากไว้สำหรับผู้บริหารทุกระดับก็คือจังหวัดบึงกาฬเราเป็นจังหวัดที่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการเช่นมีการประชุมในระดับเขตในระดับประเทศย่อมมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่าจังหวัดที่อยู่ใกล้กว่าหรือมากกว่าจังหวัดที่มีสนามบินดังนั้นก็ควรที่จะให้กระทรวงนะฮะมีการจัดสรรงบประมาณงบล่ำซำให้จังหวัดบึงกาฬมากกว่าจังหวัดอื่นๆหรือจังหวัดที่อยู่ใกล้กว่า ประการที่สองที่อยากจะฝากก็คืออยากจะฝากให้ทุกหน่วยงานอาจจะต้องหาสิ่งที่จูงใจให้เจ้าหน้าที่อาศัยอยู่ในจังหวัดบึงกาฬในระยะเวลาที่ยาวขึ้นเช่นมีโรงเรียนกวดวิชาสำหรับบุตรหลานของเจ้าหน้าที่ไม่ให้หาทางที่จะย้ายเข้าจังหวัดนะหรือว่าย้ายไปอยู่ในสถานที่ที่มีโรงเรียนกวดวิชานะ ประการที่สามที่อยากจะขอฝากก็คือในส่วนของภาคเอกชน ที่มีสถานประกอบการขนาดใหญ่ ถ้าหากว่ามีโอกาสที่จะขยายมาสู่จังหวัดบึงกาฬก็คงจะเป็นสิ่งที่จะไม่ให้แรงงานไหลออกไปประชาชนหรือว่าแรงงานก็จะมีโอกาสที่จะมาอยู่ใกล้บ้านมีความอบอุ่นในครอบครัวมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอฝากสามอย่างนี้ไว้ ในโอกาสนี้ก็ขออวยพรให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬมีความเจริญก้าวหน้าเจ้าหน้าที่มีความสุขประชาชนมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงสามารถที่จะพึ่งตนเองได้อย่างแท้จริงต่อไปขอเจริญพร